วิธีเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ประแจหรือเครื่องมืออะไรเลย ก่อนอื่นเรามาดูที่ฝั่งแรกกันเลย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง stopper นะครับ เพราะว่าเหล็กไม่สามารถทะลุออกมาได้ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มี stopper นะครับ จะเป็นโล่งๆเลยนะครับ การถอดเราก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ จับฝั่ง stopper แล้วดึงย้อนกลับ ดึงออกเสร็จเราก็เอาเหล็กนะที่ก้านปัดน้ำฝนออกครับ มันอยู่ติดกับยางนะครับ เอาออกมานะครับผม มันจะมีก้านหนึ่งจะมีสองอันนะครับ ความยาวไม่เท่ากันนะครับ ทั้งสองอันนะครับ เราก็ซื้อยางอันใหม่มานะครับ ไม่แพงนะครับผม เส้นละสิบกว่าบาท ยางปัดน้ำฝนนะครับ จะมีความยาวสั้นไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางคาร์บอนนะครับ ขนาดหกมิลนะครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็สอดใส่เข้าไปนะครับ จะมีร่องของมันอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆใส่นะครับ เข้าไปตามร่องตามในคลิปเลยนะครับ โดยที่เราจะใส่ยางเข้าไปก่อนนะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดนะครับผม ต่อมาเราก็มาใส่เหล็กนะครับ จะมีสองเส้นนะครับ เราใส่ทีละฝั่งนะครับผม แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ ตามร่องของมันเลยนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ ถ้าไม่ทันนะครับ กดหยุดคลิปนะครับ แล้วก็ดูให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปเข้าไปนะครับผม ทำเองได้ง่ายๆครับผม ไม่เป็นช่างก็ทำเองได้ครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับผม ถ้าทำเองครั้งแรกได้ ครั้งต่อไปทำง่ายมาก